สวัสดีครับวันนี้ผมหนุ่มคลิปบันเทิงครับก็เดี๋ยวพอดี นำรถมอเตอร์ไซค์มามอบให้กับพระอาจารย์นะครับ ที่วัดโปรยฝนคลอง11ในแห่งนี้นะครับ ซึ่งได้คุยกับพระอาจารย์ก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ ว่าพระอาจารย์อยากได้รถมอเตอร์ไซค์เอามาไว้ใช้งานในเรื่องของไปซื้อของข้างนอกนะเพราะว่าวัดโปรยฝนคลอง11เนี่ยคือจากวัดออกไปยังที่ชุมชนมันห่างไกลนะครับ บุคลากรที่วัดก็คือต้องปั่นจักรยานไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยผมก็ตั้งใจว่าวันนี้จะมามอบมอเตอร์ไซค์คันนี้ เพื่อให้กับทางวัดนะครับ ให้มอบให้กับพระอาจารย์ไว้ใช้ประโยชน์ ภายในวัดนะครับนะฮะก็ ใครที่เป็นแฟนคลับ หนุ่มคลิปบันเทิงนะครับ ก็ฝากอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมามอบรถให้คันนี้ มอบเพื่อการใช้งานในภายในวัดโปรยฝนคลอง11นี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะที่นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งแลนด์มาร์คที่ดังที่สุดใน ที่นี่เลยนะครับ ก็คือไอ้ไข่นะครับ ที่ บอกได้เลยว่าสายมูนะครับ วันนี้ไม่ควรพลาดเดี๋ยวผมจะแนะนำให้คร่าวๆนะครับ ว่าที่นี่มีความเปลี่ยนแปลงเป็นงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปมอบรถให้กับพระอาจารย์ก่อนครับ เราไปเข้าข้างในก็ซึ่งจะได้นำเตรียมมาก็คือ เป็นเล่มรถเลยเรียบร้อยนะครับ ก็โอนให้กับมอบให้กับทางวัดเลยเรียบร้อยถูกต้อง <laughs> นะครับในเรื่องของพวกภาษีพรบครบพร้อมใช้งานนะครับไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อาจารย์ <laughs> นมครับที่ พระอาจารย์เคยบอกไว้ว่าอยากจะมีมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้งานนะครับ ที่วัดก็เลยวันนี้ ได้จังหวะเอามอเตอร์ไซค์ มาฝากไว้กับให้พระอาจารย์ไว้ใช้งานภายในวัดนะครับ ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะมอบทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็เล่มด้วย <laughs> นะครับ ให้กับพระอาจารย์ไว้นะครับ เพื่อไว้ให้ในวัดในครอบครัวขออนุญาตนะครับ วันนี้ก็มีเอาฤกษ์นะครับพอก็ได้เกริ่นกับพระอาจารย์ไว้ตั้งนานแล้วนะว่าอุ้ยมาเป็น เอามาไว้ใช้งานที่นี่ผมก็เลย พระอาจารย์ถามว่าอยากได้รถออโต้ไหมผมก็เลยหารถที่เหมาะสมแล้วก็ใช้งานได้ มอบให้กับพระอาจารย์ไว้ใช้งานที่วัด
เอาไว้ใช้ครับ
ครับนะฮะก็
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว ในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้อีกรอบหนึ่งว่าเอกสารอะไรบ้างนะครับก็ถือว่าจะถวายเทียนไปด้วย
อ้าวพนมมือลงตั้งนะโมสามจบพีปะทูปะ
ทีปะทูปะ
บุปผาวรานิ
บุภาวรานิ
สัพปริวารา เอามา หนึ่งสองสาม ตรวจน้ำนะ มาผู้ลาปริปุเรนติสาสรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร โวจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ
อ๋ออันนี้เจิมหรือไง
เจิม พนมมืออธิษฐานเอาอธิษฐานโอมประสิทธิฟ้าฟื้นเจริญสีดวงสุขฟ้าหน้าเธอในงามเหมือนพระจันทร์วันเธองามเหมือนพระกำแพง แสงของเธองามเหมือนพระอาทิตย์เธองามเหมือนพระนารายณ์มาฉายแสงดวงข้าพเจ้าหลวงพ่อแพรหลวงพ่อทวงพ่อศรีหลวงพ่อแพรหลวงพ่อกวยหลวงพ่อสุวรรณจงมาปลุกเสกนะเมตตามหานิยมนะเงินไหลมากาลิตินะเงินไหลมานะมีเมตตามหานิยมโมแบมือ สองมือประกบกันไว้แบ
แปลออก
ดูกัน ไว้ เอาแล้วแหวนไว้นั่นแหละ นี่อันนี้ตัว เนี่ยใส่ตรงใจไว้เลย
ครับสำหรับวันนี้ก็ผมหนุ่มคลิปบันเทิงก็ได้มาถวายรถให้กับพระอาจารย์ที่วัดโปรยฝนคลอง11นะครับสำหรับ ท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้ก็สามารถมาที่นี่ได้ search คำว่าวัดโปรยฝนคลอง11นะครับก็พระอาจารย์นะครับ ที่นี่เป็นดังในเรื่องของการเจิมนะครับทุกอย่างวัตถุมงคลกระเป๋าแล้วก็พวก โบสถ์วิหารแม้กระทั่งล่าสุดพระอาจารย์ก็ไปเจิมเครื่องบินนะฮะคันละหลายๆล้านนะครับรถไฟดงไฟแดงหรือใครมีมอเตอร์ไซค์หรือสายมูคือ เพื่อเป็นสิริมงคลก็แวะมาหาพระอาจารย์ที่วัดนี้ได้ที่วัดโปรยฝนคลอง11นะครับ พระอาจารย์กุยนะครับก็อันนี้ชื่อดังเลยนะครับในที่นี่วัดโปรยฝนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่ไอ้ไข่ ซึ่งมาจากที่ภาคใต้โดยตรงนะครับที่นี่วัดโปรยฝนนะครับคลอง11มา search ดูได้เลยนะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของเจิมสิริมงคลนะครับเพื่อรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์หรือ ต่างๆกระเป๋าสตางค์หรือว่าอะไรต่างๆที่จะให้พระอาจารย์เจิมให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นอานิสงส์เสริมดวงนะครับนะฮะก็มาที่นี่ได้เลยแนะนำนะครับมาพระอาจารย์ได้เลยวันนี้ผมก็เลิกงามยามดีก็คือตั้งใจว่าจะมาบริจาคมอเตอร์ไซค์ให้กับพระอาจารย์เนี่ยตั้งนานแล้วแต่ว่า ติดขัดในเรื่องของช่วงเวลานะครับวันนี้ก็ถือเวลาเลิกงามยามดี <laughs> นะครับเป็นวันเกิดของไอ้ไข่ด้วยเห็นว่างั้นนะครับที่นี่วันนี้วันที่31กรกฎาคมนะครับเป็นวันเกิดของไอ้ไข่ก็เอาฤกษ์มามอบรถให้กับพระอาจารย์เพื่อใช้งานในภายในวัดนะครับนะฮะให้เป็นสิริมงคลนะครับก็ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญสำหรับ FC แล้วก็ทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยนะครับ สวยไหมครับพระอาจารย์ <laughs> สวยสวย อยู่กับพระอาจารย์และเฮงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่นี่นะครับสายมูแม้กระทั่งหมอปลายพายกระซิบนะครับมีเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องขนลุกเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังอีกคลิปหน้านะติดตามไว้เลยนะครับโอเคครับ